วิกฤตก็คือโอกาส คันนี้ก็เกิดขึ้นได้ รถอเนกประสงค์ วิ่งในเมืองคันนี้เกิดขึ้นได้ เพราะว่ายุคโควิด ช่วงนี้มีเวลาว่าง ก็เกิดขึ้น แล้วก็ช่างก็ว่าง เราก็ว่าง ว่างก็ว่างมาเจอกัน ในที่สุดนะ เคยไปหลายร้านละขาตั้งเนี่ย ไม่มีใครยอมทำให้ เขาว่ามันทำไม่ได้ ไม่มีที่ยึด จนกระทั่งมาเจอร้านชูเนตรเนี่ย ที่มหาสวรรค์เนี่ยนะ แล้วก็ค่อยๆกล่อมเขานะ บอกว่าช่วยทำเถอะ ไม่ต้องไม่สวยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าวิ่งเอกสารอย่างเดียวกระจายกับข้าวมันไม่คุ้มนะ หลายครั้งเจอปัญหาเนี่ย ต้องบรรทุกของ 70-80 โลเนี่ยบรรทุกไม่ได้ เพราะขาตั้งข้างเล็กๆเนี่ยมันบรรทุกไม่อยู่ ส่วนขาตั้งตรงเนี่ยมันตั้งไม่ได้ คันนี้เนี่ยสุดที่สุดช่างก็ยอมนะ เพราะว่าเขาว่างด้วย เล่นเขาไป4 ชั่วโมง เห็นไหมครับ ไอ้ที่แล้วมาก็เคยเขาเคยทำกันแต่มันไม่สำเร็จ แต่คันนี้สำเร็จครับ เรียกว่าผมจะตั้งชื่อว่ารถอเนกประสงค์วิ่งในเมืองนะ โอเค เกิดขึ้นในยุคโควิดนะครับ วิกฤตก็เป็นโอกาสครับ โชคดีครับ